ปีหน้าเราจะซื้อรถยนต์ไฟฟ้าถูกลงเพราะรัฐบาลจะให้เงินอุดหนุนสูงสุด หนึ่งแสนบาท เงื่อนไขเป็นยังไง รู้ก่อนปังกว่ากับเซลเฮียเดี๋ยวเล่าให้ฟัง หลังการประชุมครมเมื่อวันที่ สิบเก้า ธันวาคมที่ผ่านมา มีมติอนุมัติมาตรการสนับสนุนการใช้ยานยนต์ไฟฟ้า ระยะที่ สอง หรือ อี วี สามจุดห้า ในช่วงเวลา สี่ ปี ก็ตั้งแต่ สองห้าหกเจ็ด ไปจนถึง สองห้าเจ็ดศูนย์ โดยจะเริ่มใช้ตั้งแต่วันที่ สอง มกราคมปี หกเจ็ด เป็นต้นไป มาตรการนี้เขาครอบคลุมทั้งรถยนต์ไฟฟ้า รถกระบะไฟฟ้า และรถจักรยานยนต์ไฟฟ้า มาดูเงื่อนไขกันหน่อยมีอะไรบ้าง กรณีซื้อรถยนต์ไฟฟ้าราคาไม่เกิน สอง ล้านบาท ที่มีขนาดแบตเตอรี่ตั้งแต่ ห้าสิบ กิโลวัตต์ฮาวจะได้รับเงินอุดหนุน หนึ่งแสน บาทต่อคันในปีที่ หนึ่ง เงินอุดหนุน เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทต่อคันในปีที่ สอง และเงินอุดหนุน ห้าหมื่น บาทต่อคันในปีที่ สาม และ สี่ ส่วนถ้าจะซื้อรถยนต์ไฟฟ้าที่มีขนาดแบตเตอรี่ต่ำกว่า ห้าสิบ กิโลวัตต์ฮาวจะได้รับเงินอุดหนุน ห้าหมื่น บาทต่อคันในปีที่ หนึ่ง สามหมื่นห้าพัน บาทต่อคันในปีที่ สอง และเงินอุดหนุน สองหมื่นห้าพัน บาทต่อคันในปีที่ สาม และ สี่ ส่วนถ้าใครจะซื้อรถกระบะไฟฟ้าราคาไม่เกิน สอง ล้านบาท ที่มีขนาดแบตเตอรี่ ห้าสิบ กิโลวัตต์ฮาวจะได้รับเงินอุดหนุน หนึ่งแสน บาทต่อคันตลอดระยะเวลา สี่ ปี และถ้าใครจะซื้อรถจักรยานยนต์ไฟฟ้าราคาไม่เกิน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท ที่มีขนาดแบตเตอรี่ตั้งแต่ สาม กิโลวัตต์ฮาวจะได้รับเงินอุดหนุน หนึ่งหมื่น บาทตลอดระยะเวลา สี่ ปีเช่นกัน รู้อย่างนี้แล้วปีหน้าสนใจรถยนต์ไฟฟ้าสักคันไหมคะ